สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ปัญญาได้ออกนอกสถานที่นะครับ ไปฉีดวัคซีนนะครับ วัคซีนที่ปัญญาจะได้ฉีดวันนี้ก็คือโมเดอร์นานะครับ มากัน 9 คนนะครับ 6 คนรวมปัญญาอีก 3 คนน่าจะไม่ได้มานะฮะ นี่คือบรรยากาศรอบๆ ที่ไม่ใช่ภายในแคมป์ก่อสร้างนะครับ นี่คือประเทศไต้หวันนะครับ ก็คือมันก็คล้ายๆบ้านเราแต่ว่า มันก็มีอะไรใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นอยู่ก็คือ <laughs> ตัวหนังสือนะ เห็นไหมสวยนะ เราต้องรอสัญญาณไฟนะครับ เราจะเดินมั่วซั่วไม่ได้นะฮะ ที่ประเทศเขาเนี่ย ทางม้าลายคือปลอดภัยมากนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถึงละ สวยนะ เนี่ยดูอาคารคือสวยมาก ต้องถ่ายรูปนะเนี่ย สวยมากเลย สำหรับคลิปนี้ปัญญาก็ไปก่อนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ตอนนี้ปัญญาก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับแล้วนะครับ คือสวยมากเลยดูสิ ไม่มีใครถ่ายรูปให้อ่ะเสียดายสวย เสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เราฉีดวัคซีนกัน ตอนนี้ปัญญาก็ฉีดวัคซีนเสร็จแล้วนะครับ วันนี้ได้ฉีดโมเดอร์นานะครับ คือตอนนี้ก็ยังไม่ได้รู้สึกอาการอะไรนะครับ ก็อาจจะต้องรออีกชั่วโมงนึง ว่าจะมีแบบว่าอาการปวดแขนอะไรอย่างที่คนอื่นเขาเป็นกันไหม นี่ก็คือภาพบรรยากาศรอบๆนะครับ ประเทศไต้หวัน ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศข้างนอกบ้าง อยู่แต่ในแคมป์ก่อสร้างมาตลอด
เนี่ยบ้านเลี้ยวคนก็ต้องเอารถมาจอดนี่ว่าเนี่ย แต่ที่มาสิเลี้ยวเลยบ่ได้เด้มันได้มาจอด ผมเคยคิดครับ
ยังไงก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปัญญาด้วยนะครับ
รถใหญ่เลี้ยวได้รถมอเตอร์ไซค์เลี้ยวบ่ได้ มอเตอร์ไซค์ต้องไปอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
นี่รถเป็นร้านมอเตอร์ไซค์ขายแบบ automatic Nice XL มันรถผู้หญิงอะเนาะประเทศไต้หวันเขาจะขี่รถแบบนี้กันนะเนี่ยเห็นปะ เนี่ยแบบเนี้ยจะเยอะมากเลย
นี่รุ่นนี้มันจังได้เปรียบมันรถไฟฟ้าที่แบบมันมีตู้อยู่หน้าพี่ หน้าเซ็ตมา
บ๊ายบายมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตู้
เรื่องแชร์เบิ่งอีก